สวัสดีครับ วันนี้นิวตันจะมารีวิว ของขวัญวันเกิดที่ได้มา อันนึงก็ซื้อเอง อันนึงก็ไม่ได้ของขวัญวันเกิด อันนึงก็ซื้อเอง อันนี้จะเป็น อันที่
กล่องไหนครับ อันนั้นกล่องไหนครับ
อันนี้กล่องที่หนึ่งนะครับ
นี่กล่องที่หนึ่งนะครับ กล่องนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ
นี่ครับ
อืมกล่องแรกที่หนูเลโก้
นี่กล่องแรกนี่เป็น หนูซื้อเองใช่ไหมครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ใช่ ซื้อเอง
ป้ายติดราคาเท่าไหร่
ไม่ติดราคา
ไหน
180 บาทครับ
ไหนครับ
180 บาท
โอเคครับ ถูกต้องครับ180 บาท
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้จะเป็น LEGO สไปเดอร์แมน
ใช่66 บาท
99 บาทครับ
99 บาทเหรอ
ครับผม
99 บาท
จับหัว
อันนี้อ่ะ
อันนี้เหรอ เดี๋ยวดูราคา นี่มันจะเป็นกล่องอย่างนี้ ดู
จะเป็นกล่องนี้นะครับ
ราคามันอยู่เนี่ย
อันนี้ไม่ได้ของขวัญวันเกิดมาไม่ใช่เหรอ
มาสองตัวครับ อันนี้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็ตัวนี้เป็น
กินกับบิน
กรีนกอบบินนะครับทุกคน
ราคาอยู่ไหน
อันนี้เป็น LEGO Minecraft ของนิวตันนะครับ อันนี้ป้าแหม่มให้มาไม่มีราคาครับ แต่ว่าก็น่าจะแพงพอสมควรเพราะว่า
ก็ละ
มันเป็นเลโก้แท้ครับทุกคน
ราคาหาย ราคาหาย อันนี้ถือว่าชดเชย
แล้วก็จะมีเป็น Minecraft World อันนี้ครับ
ใช่ เป็นไม้ครับแบบ ใหญ่
อันนี้นี่อยู่อันไหนครับ
อ่ะ อันนี้ก็คืออันนี้ครับ
เดี๋ยวขออันนี้ออกก่อนนะ
ไม่ได้จากของขวัญวันเกิดนะครับ ซื้อเองครับ อันเนี้ย
ไหนอันไหน
ซื้อเองครับ
โอ้ยใหญ่
อันนี้ โอเค
อันนี้คือใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่เท่าหน้านิวตันได้เลยอะ
อันนี้คือกล่องนี้กล่องนี้
นี่ เดี๋ยวดูราคาก่อน ดูราคาก่อน ดูราคานี้ก่อน280 บาท
280 บาทนะครับ
280 บาท
เอาไปอันใหญ่สุดครับ
เรามาดูอันใหญ่กัน
หยิบไปถึงครับ เด็กนักเด็กรีวิวใส่เสื้อทีมอะไรครับเนี่ย
6 ขวบนะครับ ไม่รู้
ที่เจอกับแดงเดือดกับลิเวอร์พูล
ใส่เสื้อนี่
แมนอะไร
แมนยู
แมนยู
ราคามันหาย
โอเค อันนี้คืออันไหนอ่ะ
อันนี้ก็คืออันนี้ครับ
อันนี้คืออันใหญ่นี่ใช่ไหมครับนี่
อันใหญ่ที่สุดเลย
อันใหญ่สุดเลยนะครับ เป็น LEGO Minecraft นะครับ
กล่องอันนี้หาย
กล่องอันนั้นหาย
กล่องนี้มันหาย
โอเคครับผม
กล่องแพนด้าหาย
อันนี้เป็นเมืองใหญ่นะครับ นี่บันไดขึ้นนะครับ ตัวเลโก้ก็จะขึ้นไปบันไดครับ นี่กำลังวิ่งอยู่นะครับตัวนี้
แล้วส่วนบันไดอันเนี้ย
แล้วมีอะไรอีกนี่ Green Goblin ใช่ไหมครับ
ส่วนบันไดอันเนี้ยเขาไม่ได้ให้มาเราต่อเอง
อ๋อเราต่อเองใช่ไหมครับ
ใช่บันไดอันเนี้ย
แล้วอันไหนอีกอ่ะอันนี้คือลูกอะไรนะ
แครอท
หึ
แครอท
แครอทเหรอ
ร้านแครอท
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะอันนี้คุณต่อเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วมันมี TNT ทั้งหมดกี่ลูกครับ
สองลูกอันนี้หนึ่ง สองมีสองลูก
มีงัวกี่ตัวมีสัตว์เลี้ยงครับสัตว์เลี้ยงอะไรมั่งอ่ะ
มีสัตว์เลี้ยง
ลองเอาตัวละครเลโก้
มีสามตัวมีสามตัว
ตัวละคร LEGO มาเรียงยืนเรียงกันให้หมดสิ
เดี๋ยวไปเอาตัวละคร LEGO
นี่ครับตัวละครมันมีเยอะนะครับทุกคน
มาแล้ว มาแล้วครับ นี่
เอาหน่อยเลยครับ
อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งตีฟ
สตีฟ อะไรครับ
ตีฟได้ไหมครับ
นี่ยังมี 3ตัวเลยตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ รู้จักแต่ตัวนี้กับตัวนี้
เฮ้ย ทุกคน มดมาขึ้นที่เลโก้นี้ครับ นี่ครับมันวิ่งออกมาแล้วครับ
อันไหนนะที่มีเตียงนอนที่นิวตันบอกพี่
อันนี้
ให้คุณพ่อดูสิที่เตียงนอน
และก็ตัวนี้ครับ
ไหนไหนมีเตียงนอน
อันนี้
เนี่ยเหรอ อ๋อเลโก้มันเวลามันง่วงนอนมันก็จะมานอนตรงนี้เหรอครับ
skeleton นี่ skeleton <laughs> สีตา มันเริ่มออกแล้ว
อะไรครับคืออะไรคืออะไร
สีตามันเริ่มออกแล้ว skeleton
อ๋อ
กระดูก
ชื่ออะไรนะ
skeleton
สเกเลตัน
skeleton ใน Minecraft มันจะถือธนูมันจะเป็นสีขาวแต่อันนี้เขาเป็นสีเหลืองนี่
อ๋อ
สีตาซอมบี้หาย สีตาซอมบี้มันหาย
แล้วในเกม Minecraft มันฟันยังไงอะทำให้ดูหน่อย
ฟัน มันจะมีเอฟเฟกต์
ฟันไม่หนูลองถือตัวแล้วฟันให้ดูหน่อย
ฟันไม่ได้ แขนหัก
นี่ครับยืนเรียงกันแล้ว เอามาเรียงกันให้หมด อาณาจักรของ LEGO Minecraft ของน้องนิวตันนะครับ
น้องนิวตันเขายืนเรียงกันสามคนแล้วไงต่อ
เรียงกันสามตัวแบบเนี้ยดูยิงทิกแท็กโทแท็กทิกทึกแท็กติ๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กนี่ หัวฟักทอง ตัวละครหัวฟัก โอ้ยอยู่ไม่ได้ ดูสิมีอีกไหม มีอีกไหม อุ้ยนี่ไง ไม่มีคนแล้วมีแต่อาวุธ คนมีแค่นี้ แล้วก็รวมพวกนี้ด้วย ยืนเรียงเลยยืนเรียง เดี๋ยวอาวุธคนครับ นี่ดาบสีชมพู เฮ้ยเอ๊ะหิน
อะไรครับ คืออะไรครับ
เล่นยังไง ไหนเล่นโชว์ดิเวลาเล่น Lego City เล่นยังไง
เลโก้ซิตี้
เวลาเราเล่น
ว่าไงเพื่อน ไว้ตกบันได เอือตาย เอือ ตาย อะไร พี่จัง
เดี๋ยวทำในเก็ตให้ดูดิ
มันโดนอะไรวะนะ ไม่รู้ นี่ อันนี้คือขั้วไม่ใช่ขั้วดิ จอบจอบจอบ เอามาขุดดิน ปลูกหญ้าได้ แล้วก็อันนี้ก็คือ พั่ว กาขวาน พั่วกับขวาน พั่วกับขวาน
เอามองกล้องหน่อย
นี่อันนี้คือพั่ว คุณพ่อมาเล่นกันเลย
หมดยัง
ดูแบบ
โอเค
บดแล้ว
จบการรีวิว
บดแล้ว
จบการรีวิวหน่อยครับทุกคน นี่กินก็บิ้งก็ขึ้นหมดแล้วนะครับอ่ะ กดอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยกิ๊งกิ๊งกิ๊งบ๊ายบาย